EP 2 วิชาคณิตศาสตร์
ค่ะ และนี่เป็นคลิปที่สอนนะคะ คลิปสอนการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าที่ 11 นะคะ เดี๋ยวเด็กๆใช้นิ้วชี้ตามจุดสีฟ้าครูอุ้มนะคะ แล้วก็อ่านโจทย์ตามครูอุ้มเลยค่ะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือให้ถูกต้อง เขาให้เด็กๆเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือให้ถูกต้องนะคะ เหมือนเราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วเลยค่ะ ช่องแรกก็จะเป็นเลขอะไรคะ เลขฮินดูอาราบิกค่ะ ช่องที่2ตัวเลขอะไรคะเด็กๆ ตัวเลขไทยค่ะ ช่องสุดท้ายก็จะเป็นตัวหนังสือค่ะ ก่อนที่เราจะเขียนตัวเลขเราต้องทำอะไรก่อนคะ นับจำนวนค่ะ นับไปพร้อมครูอุ้มเลยนะคะ 1 2แสดงว่าบัวรดน้ำมีอยู่กี่อันคะ2นะคะ เด็กๆก็เขียนเลข2ค่ะ ช่องแรกเป็นเลข2อาราบิกค่ะ แบบนี้เลย พอช่องที่2นะคะ เป็นเลข2อะไรคะเด็กๆ เลข2ไทยค่ะ ช่องสุดท้ายเป็นตัวหนังสือค่ะ สอง2ค่ะ สอเสือออ่าง แล้วก็งองูค่ะ แบบนี้เลย ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ค่อยคล่องนะคะครูอุ้มขอให้คุณอนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่จับมือนะคะ หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้เด็กๆร่างเป็นลางๆนะคะ ไม่ต้องชัด แล้วก็ให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนทับตามที่รอยที่คุณพ่อคุณแม่เขียนให้นะคะ แล้วเรามานับต่อกันข้อที่2กันค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ ส้มพรวนดินมีอยู่ทั้งหมดกี่อันคะ 6 อัน เด็กๆก็ใส่เลข 6 ช่องแรกอาราบิก ช่องที่2 6 ไทยค่ะ ช่องสุดท้าย 6 ตัวหนังสือค่ะ คือหอหีบกับกอไก่นะคะ หออกกอ6ค่ะ ช่องนี้ ต่อไปเราจะไปนับพวกพรวนดินค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ มีทั้งหมดกี่อันคะ 8 อันนั่นเอง เด็กๆ ช่องแรกเขียนเป็นเลขอะไรนะคะ เลข 8 อาราบิกค่ะ ช่องที่2เป็นเลข 8 ไทยค่ะ ช่องที่2เป็นเลข8ไทย ช่องที่3เป็นเลข8ตัวหนังสือค่ะ ก็คือมีสระแอ ปอปา ดอเด็กค่ะ ก็คือปอแอดอ8ค่ะ ต่อไปค่ะ มานับกระถางกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอยู่กี่อันคะ9อัน ช่องแรกใส่เลข9อาราบิก ช่องที่2ใส่เลข9ไทย ช่องสุดท้ายใส่เลข9ตัวหนังสือก็คือมีกอไก่สระเอาแล้วก็ไม้โทนะคะกอเอาเกาไม้โท9ค่ะข้อสุดท้ายเป็นเมล็ดพันธุ์ ผักและดอกไม้นะคะเป็นเมล็ดดอกไม้ค่ะ เป็นพันธุ์เมล็ดดอกไม้นะคะมานับกันค่ะ1 2 3 4 5เมล็ดพันธุ์ดอกไม้มีอยู่5ซอง ช่องแรกใส่เลข5อาราบิกค่ะ ช่อง2ใส่เลข5ไทยค่ะช่องสุดท้ายใส่เลข5ตัวหนังสือก็คือหอหีบสระอาแล้วก็ไม้โทนะคะหออาหาไม้โท5ค่ะครูอุ้มอนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่จับมือเด็กๆได้นะคะ หรือว่าเขียนเป็นรอยให้เด็กๆค่ะ เขียนจางๆแล้วให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนทับรอยที่คุณพ่อคุณแม่เขียนไว้ให้นะคะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลด้านล่าง ชั้นอ2/1ค่ะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าที่ 12 นะคะ เด็กๆ เด็กๆอ่านโจทย์ตามครูอุ้มเลยนะคะลูก ลากเส้นต่อจุด1ถึง10และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะมาดูสิคะเขาบอกว่า ผู้ชายคนนี้เขาพูดว่าทายซิว่าฉันคือใคร เด็กๆคิดว่าเขาคือใครคะ ยังบางคนยังไม่ทราบใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาจะให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดค่ะ จาก1ถึง10ค่ะ เด็กๆก็ลากอย่างนี้เลยค่ะ ดูจุดที่1นะคะ อันนี้คือจุดที่1ลากมาหาจุดที่2ก็คือเลข2ตรงนี้ค่ะ แล้วก็1เดี๋ยวเราจะนับกันก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆต้องไล่ไปทีละจุดแล้วก็ตามตัวเลขนะคะ เดี๋ยวครูอุ้มจะลากให้เด็กๆดูนะคะ1แล้วไปที่ไหนคะลูก1แล้วไปที่2ค่ะ 2 2แล้วไป 3 ค่ะ 3 แล้ว 4 4 แล้ว 5 5 แล้ว 6 6 แล้ว 7 ค่ะ 7 แล้ว 8 8 แล้ว 9 9 แล้ว 10 ค่ะ แบบนี้เลยเด็กๆคิดว่าเขาคือใครคะ เก่งมากค่ะ เขาคือพระราชานั่นเองนะคะ เด็กๆลากเส้นต่อจุด1ถึง10 เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนชื่อด้านล่าง แล้วก็ชั้นอ2/1ค่ะ ต่อไปวันนี้เราจะไปเรียนสมุดเล่มสีชมพูกันนะคะ อีก2หน้าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ